Thank you. ไอเซอร์อีกนิดนึง จะแตกแล้วอะไรของมึง อะไรของเธอ จะแตกแล้วนะคะ ยังไหว ชื่อดีมค่ะ รอดแล้ว ชอบบนหรือล่าง ดูมะเขือเทศหน่อย อะไรอ่ะ ไม่มีมะเขือเทศ ขอบคุณค่ะ ไปยืนตรงประตูค่ะ ไปยืนตรงประตูทำไม <laughs> ไปยืนตรงประตูทำไมอ่ะ ยืนก็ได้ ทำไมวะ นางในฝันทำไมวะ ทำไม ยืนแล้วค่ะ ยืนทำไม ยืนทำไม อยากรู้ <laughs> ไอพี่หมาจะได้เห็นเต็มตัว ยืนแล้ว นะหุ่นดีมากเหรอ ใส่ถุงน่องอะไร แอลดีถุงน่องอะไร เดี๋ยวดึงให้ดู ไม่ได้ถุงน่องอะค่ะเนี่ย ไม่ได้ใส่ถุงน่องค่ะ